แอบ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  ไม่เห็นไม่เห็น
เอ้ยอยู่ไหนวะ ไม่เป็นไรวิธีคลาสสิกแล้วกันยิงเช็ค
นี่ยิงก่อนได้เปรียบอืมอืมอืม
พอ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 
พ่อ พอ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 เลิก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 สวัสดีครับคุณปู่คุณปู่คุณปู่เกาหัวทำไมเลยครับช่วงนี้ปู่รู้สึกปวดหลังยังไงไม่รู้โอ้ย คุณยิงปู่ผมเหรอคุณยิงปู่ผมเหรอคุณกล้าดียังไงมายิงปู่ผมเอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับอยู่ผมชายอยู่เกม
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
Left four Dead
อี
สอง
อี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 
สี่คนกับความตายสองนะครับผม
อีอี อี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 
หมันไส้
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูไม่ยอมแล้วกูไม่ยอมแล้วยิงกูเหลือเกิน
ใจเย็น ใจเย็นวันนี้เรามาอยู่กับคุณโฟร์ครับหรือคุณช่องชื่อว่า ขอถูกๆได้ไหมขอถูก
เออ คุณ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 อ่านชื่อบนหัวผมเลยครับเนี่ยมันตรงกันหมดเลยเนี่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 ยเฟลแฟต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 เนี่ย
คุณ เฟลใช่ไหมต้องอ่านว่าเฟลใช่ไหมเฟลแฟดแฟด
ฟิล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 
ฟิล ฟิลเฟดเฟด
อ่า
ทำไมฟิล
เฟล เฟล
เฟดเฟส เฟส
เฟล
เฟส
ไป
ช่างมันเถอะ ออกเสียงไม่เคยถูกหรอกผมได้ไปลง
<laughs>
mod มาใหม่เลยนะครับทุกคนสังเกตดูไหม มียาพารามีกระเป๋าใหม่แล้วก็ molotov แบบใหม่นะครับผม นะแล้วก็เป็ดอันเดิม ไหน
เนี่ยนี่
ทำไมผมไม่เห็นเลยทำไมผมไม่เห็นผมไม่เห็นอะไรเลยมันมืดจังโอ้คุณลืมเปิดไฟฉาย
อ๋อเออว่ะผมก็ลืมเปิด
เดี๋ยวไปว่าเกมนี้มันมีไฟฉาย เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ นั่นมันกระทาเวท
sniper อะ
กระทาเวทมนต์
คืออะไรวะ
อ่า เอ้ย มาแล้วทุกคน
เฮ้ยเวน
ผมไปจอมเวทแล้ว
เวนเวนเวน Smoker ได้ตัวผม
เออ
โอ้โหย
ผมมาช่วยแล้วโอ้โหโอ้โห
หมอเจาะจริงเลย
อุ้ยอุ้ยฉีดแดง ปิ้ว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 
อืม อะอะไรสีแดง อุ้ยผมเจออุ้ย
ผมเจอสาวน้อยคนหนึ่ง เขา
ผมผมเจอ chainsaw อะคุณเอาไหม
ผมเจอสาวน้อยคนหนึ่งคุณช่วยผมหน่อยอุ้ยเชนซอ
ได้ไหนคุณไหน
น่ะสาวน้อยคุณลองมาเดินไปหาเธอดิไปทักเธอหน่อย
ดูนี่นะดูนี่นะเดี๋ยวผมโชว์นี่นี่คุณคุณมานี่
อ่ะ
คุณมานี่แป๊บนึงแป๊บนึง สวัสดีครับผมคือเป็ดรายการเป็ดกระโดดวิ่งนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการกระโดดข้ามยังไงให้คุณปลอดภัยจากวิกนะครับ
ไหนครับเชิญครับตากล้องตามตา
ตามมาครับตากล้อง ดูนี่ครับอย่าอย่าอย่าเพิ่งมองนะครับอย่าเพิ่งมอง
ได้ครับ
นี่นะครับขั้นตอนแรกนะครับ กระโดดครับกระโดดไปเลยครับ กระโดด
<laughs> คุณทำอะไรอ่ะ ตามผมมาทุกคนผมมีเชนซอ
<laughs> แต่
คู่ใจ ปาดได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งรูขุมขนของพวกคุณผมก็ปาดได้เฮ้ยน้อง
โอ้ยโอ้โห
น้องเท้ง น้องเท้งน้องเท้งอย่าเข้ามาใกล้พวกพี่นะน้อง ชิบหายแล้ว
โอ้โหดูตัวไม่แทงนั่นน่ะ
เออโอ้โห ผมบอกแล้วอ้า
ไม่
ผมจะตาย
เดี๋ยวเล่นดนตรีให้ฟังเดี๋ยวเล่นดนตรีให้ฟังเออ
ขอกินยาพาราสองเม็ดก่อนคุณคุณนี่คุณนี่จ้าจ้านะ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 
แคลิฟอร์เนียเกิล เฮ้ยผมต้องไปช่วยโรเชลก่อน แป๊บนึง
ผมปาดกัน
เวรแล้วเราเสีย
นี่นี่ตะโกนร้องว่าเย้
เนี่ย เออ เฮ้ย
คืออะไรของเขาวะเนี่ย
โอ้ยเวรเอ้ย
โอ้ เกิดอะไรขึ้น
คุณมาช่วยผมเร็ว
ใช่ผมก็ช่วยผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
ไม่ใช่ช่วยอย่างนี้เปลืองของไหมเนี่ย
เอ้าชิบหายแล้ว โคโดนโคโดนแล้วนึงแป๊บนึงกำลังเดินไปหาอยู่
ไปไปไปเปิดประตูไปเปิดประตูไปเปิดประตูนั้น
แป๊บแป๊บนึง ผมช่วยคุณกัน
ไม่งั้นโรเชลจะหาย
ไม่โรเชลไม่หายหรอก
ไปเดี๋ยวผมไปช่วยเอง
โรเชล
ปึ๊บ
โรเชลเขาใช้ห้องน้ำอยู่
เอออ้าว
ไป let's go กันเลยดีกว่าทุกคน
โอเค
พวกคุณนั้นผมเสียเวลานะรู้ไหมผมเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษ
เออ
ผมสั่งมาให้ว่าให้ดูแลพวกคุณจะไปถึงปลายทาง
ดูแลผมตรงไหนเนี่ยกูดูแลตัวเองทั้งนั้น
เออ ใช่ผมดูแลตัวเองไง
อ้าวเหรอ
คุณนี่คุณเพิ่งรู้เหรอเฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้เออกูโดนแล้วกูโดนแล้วเจ้าหน้าที่พิเศษโดนแล้วทุกคนเฮ้ยฮัน
เวรละ เออ
Hunter
อุ้ย
Boomer
อุ๊ย
อ๋อกูปาดก่อนแล้วกันจังหวะนี้ถอย
ไปแล้วครับเข้าเข้า เข้า safe house
ถอย
เข้าไปเข้า safe house เข้า safe house มันมา
เอาก็
คุณ
อ๋ออ๋ออ๋อเอาเฮ้ย ไม่กูโดนทิ้งโอ้โหนี่พวกคุณทำอะไรเนี่ยผมฆ่าไปตั้งร้อยยี่สิบแปดตัวโอ้โหแทงผมก็จัดการไปตั้งร้อยเจ็ดสิบ วิทโอ้วิทก็ผมอีกแล้ว แม่เราอยู่ที่หนึ่งทุกตลอดเวลาก็ไม่ได้นะ
อืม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 
โอ้ยวันนี้มันเท่จริงๆเลยเว้ยผมไม่มียาพยาบาลแล้วผมฮิวให้โคมาแล้วผม
ถ้าเกิดตัวละครเราถ้าบอดตายเรายังเดินได้ไงแต่ว่า
ครับผมรู้ผมรู้ครับแล้วทำไมครับเขาเป็นเพื่อนผม
แต่
เขาเป็นเพื่อนผมอะ
แต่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 
คุณมันก็เป็นแค่เป็ดที่จะยกรอกินคุณเท่านั้นเองอะ
เออ พระเจ้าช่วย
ไม่มีใครอยากพึ่งพาคุณหรอก
คุณแน่ คนหนึ่งไปไหนอะ เพื่อนเพื่อนอีกคนหนึ่งไปไหน อ้าว
อะไรเนี่ย
ชิวนะ
พวกคุณมาทำอะไรเนี่ยโอ้ผมเกือบได้คะแนนสูงสุดแล้วก็ไม่ใช่เพราะพวกคุณ
ช่วยช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วย
โอ้ช่วยผมด้วยเออโอเครอดละ
อ้าว ชิบหายแล้วกู
เจออะไรครับ
วิทย์ครับมันจะวิ่งมาหาผม
อุ้ย ทำไมน้องวิ่งเร็วอย่างนั้นน่ะ
เออ คุณรอด
ยังรอดอยู่เลยนี่คุณโอ้ยชิบหายน้องน้องสุดน่ารักสุดคิ้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
อย่าไปทำน้องอย่าทำน้อง อย่าทำนั้น เอาเชี่ยใครยิงถังน้ำมัน What the fuck
ผมเอง อึ๊บ
อืม ตายยัง
ตายแล้ว
อ้าวแล้วที่ยิงไปคืออะไรอ่ะ
ผมไม่รู้
มันต้องไปทางไหนนะผมลืมแล้ว
ทางนี้ครับทางนี้
เฮ้ยบ้านเดี๋ยวสวนสนุกบ้านไหนวะเนี่ยมันมี เอ เค เยอะจังวะ มึงไปปล้นมาจากใครวะเนี่ยแป๊บนึงผมวางอันนี้ให้ผมวางอันนี้ให้ผมวางอันนี้ให้
นี่อันนี้เบนซินอยู่ตรงนี้นะ อ๋อผมไม่ต้องใช้ผมไม่ต้องใช้
อ้าวคุณปฏิเสธเหรอ
คุณผม grenade launcher นะ
Grenade launcher มันจะมีประโยชน์อะไร
บีซี่ผมไม่รู้เหมือนกันอะ
เฮ้ยเห็นเป็ดวิ่งอยู่บนดาดฟ้าด้วยป่ะเพื่อน รสชาติเป็นไงวะเพื่อน
ใช่ครับใช่ครับโอ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งหิวรสชาติตอนนี้ครับ
เฮ้ยสโมกกี้
เฮ้ย
โอ้ชิตโอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้
เออ
โอเคขอบคุณมากเฮ้ยฮันตี้เออฮันตี้โดนกูแม่งเอาทุกตัวเลยวันนี้กูเอาทุกตัวเลยแล้วกันอืม
เฮ้ยไปไหน เอ้า
ไล่ป่าเอ้ยทำไมซอมบี้หนีผมวะทำไมซอมบี้หนีผมวะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมผมได้คอนเทนต์เลยอะซอมบี้วิ่งหนีผมเฉยอะ
ทำไม
อย่างฮา
ไอตัวตัวไหนเมื่อกี้นะ
ใช่หนีกันเป็นฝูงเลยเดี๋ยวขอฉีดเข้าตัวก่อน
อุ้ยเวรแล้วโอ้โหกู
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนอย่าเข้าช่วยทุกคนอย่าเข้าช่วยดูดูไว้ดูไว้ดูไว้
เสียเลือดเสียกูเสียเลือด
ดูดู ดู อือหืออะไรวะใครไปช่วยเนี่ยบอกให้ดู
อือ เออมาเอานี้ไหมผมขอบคุณครับ
ตืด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 
นี่เอาคุณจะเก็บไว้นั่นไปแทนใช่ไหม
ฮะใครเก็บอะไร
เนี่ยไอไอเนี่ยอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ผมไม่ได้เก็บ
คุณเก็บ
ผมไม่ได้เก็บ
คุณเก็บ
ไหนหลักฐาน
ตรงกรอบชื่อครับ
<laughs> เวยเนี่ย
โอ้โหกูเยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกิน
โอ้เสียงไอ้ซอมบี้นี่เดิน ผมก็ว่าอยู่เสียง
เข้ามาเข้ามา
กำลังไป
โรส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 
กลับมาเร็วๆเข้าทุกคนมาเร็ว
ทำไมคุณมารยาทดีเหลือเกิน
มาเร็ว
ฮะ
ปิด
เออ
อ่าครบ ตืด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 
ที่ปฐมพยาบาลเผื่อผมเลยเหรอ
ไม่มีครับไม่มี คนแบบคุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้หรอก
แล้วคุณฮิวไปยาคุณก็เอาเพิ่มมาไม่ยุติธรรมเลย
เฮ้ยชิบหายแล้วระวังนะเป็ดข้างหน้ามัน
นี่ไง ระเบิดจุดอะใครโดนอะ
โอ้ยชิบหายแล้ว
อ๋อคุณ
ขอเติมกระสุนแป๊บนึง
<chuckles> โดนอีกแล้วเหรอ
โดนตลอดเลยเนี่ยมองไม่เห็นแล้วเนี่ยมานี่มานี่ฮิวก่อน ฮิวเป็ดกันฮิวเอเป็ดโอ้ไม่ต้องฮิวกันละ มึงไม่ต้องฮิวกันละไอ้พวกนี้
<chuckles>
ไม่ปล่อยให้พักกันเลยเหรออืม อืมอืม แน่จริงก็เข้ามาสิวะ
คุณมาทางนี้คุณมานี้คุณมาทางนี้คุณมานี้
แน่จริงก็เข้ามาดิวะมึงมึงเก่ามันมาจากไหนเนี่ยเออ คลิปคุณติดเหลืองข้อหาฟันซอมบี้
โอ้ยโอ้ยค่อยๆจับค่อยๆจับโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ตรง
อยู่นี่อยู่นี่ เอ้ย เฮ้ยน่องขานี่แน่นมากพร้อมกินกันยังทุกคน
โอ้ <chuckles> อ้าว
เริ่มจะหิวแล้ว วิ่ไปทุกคนกลับบ้านกันดีกว่ากลับบ้านกันดีกว่าทุกคนไปกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูช่วยผมด้วย
ออกมามาช่วยแล้วมาช่วยแล้วอือหือ
ช่วยผมด้วยโอ้โหโอ้โห
อือ อือหือ ลงมาแบบซามูไรอุ้ยเชี่ยหน้าคุ้นๆว่ะ
ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาสอนรายการการ Snake หรือการ
ผมจะสอนการไมเคิลแจ็คสันครับตึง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 อ้าวตึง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 อ้าวรอดละ
เอ่อย่องเบานะครับเพราะฉะนั้น
อ้าวเดี๋ยวนะมันมาหาใครชิบหายละ
โค้ดโค้ดโค้ด
เอาชิบหายแล้วเออเออ
เอาชิบหายแล้ว ผมผมติด
เออ
ผมติดเขียว
ไอ้สโมกกี้ แล้วคุณมาเต้นอะไรตรงนี้
<laughs>
เปิดเปิดเปิดแล้วปวดปวดท้องอย่าเข้าห้องน้ำเร็ว
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่
เร็วเปิดเปิดแล้วเปิดจะเข้าห้องน้ำกูอยากเข้าห้องน้ำ
ไปแล้ววิ่งรายการแข่งวิ่งมาราธอนขอเชิญผู้แข่งขันอย่างฟิลพบฟิลเฟดกับคุณทายมาในวิทายนะครับใครจะไปถึงเส้นชัยก่อนก่อนก่อน
ไปไป อืม เฮ้ยชุบ เฮ้ย ไอเป็ดนี่มันวิ่งข้างกูเลยหรือเปล่า
โค้ดโค้ดกูโดนโค้ดโดน
ช่างมันละการแข่งขันครั้งนี้มีแค่เป็ดกับคนเท่านั้นที่จะรอดไปได้
โอ้โหศักดิ์ศรีแล้วเนี่ย
ศักดิ์ศรีเป็ดกับศักดิ์ศรีคน หยุดวิ่งซะเป็ดหยุดวิ่งซะเป็ด
<laughs> ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
บอกให้หยุดวิ่งไง
หยุดผมก็แพ้ดิ
หยุดบอกให้หยุดไงไม่หยุดเผานะ ย่างตรงนี้เลยนะ
อย่าเผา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 
เฮ้ย เฮ้ยเก็บกระสุนเก็บกระสุนไม่เก็บแม่งละเดี๋ยวแพ้ เฮ้ยกินยาสองเม็ดกินยาสองเม็ดแล้ววิ่งกินยาสองเม็ดแล้ววิ่ง
วู้ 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 วู้
เอ้ยเอ้ยยิงเป็ดเพื่อเพื่อโกงเพื่อโกง
โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงโกงโกงโกง
เอ้ยเข้าโค้งมาเฮ้ยเข้าโค้งมา
ปึ๊บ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงรับไปเอารับใกล้ใกล้ใกล้แล้ว
เอ้ย
ไม่ ไม่
เย่
ไอ้พวกซอมบี้
วิกทรีนะ
ไอ้พวกซอมบี้
ผมผมผมกดแล้วคือผมชนะแล้วเห็นไหมเพราะการแข่งขันเราทำให้คนตายไปสองเนี่ย
ผมไม่สนหรอก คุณมันก็แค่เป็ดกูฟันผักเฮ้ยจ็อกกี้อ้าอย่ามาใกล้กูมึงอย่ามาใกล้กู
มันมาเยอะอย่างวะเนี่ย วิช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 
มึงอย่ามาใกล้กูมึงอย่ากูบอก
ไปเลยปัดปัดปัดมันปัดมัน
เออเออเออ อืมอ้าว
คุณเจอตัวแบบนี้คุณต้องปัดได้เลยนะถ้าคุณแค่ตัวมันนะ
อย่า
มันมันสามารถแบบทำให้เรารอดจากการโดนนี้ได้นะ
อ๋อปัดก็คือ
ใช่ครับผม
ผักนะครับ
กดคลิกขวาใช่ครับผม
ผมเจอน้องอีกแล้ว
เวนเวนกูเวนกู
ถอยมาผมจะใช้พลังเวทอัดน้อง เออ น้องยังไม่ตายน้องยังไม่ตาย โค้ด ยิงแล้วยิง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 
ช่วยคนเร็ว ช่วยคนเร็ว เออ
ยิงยิงจบยังจบยัง
รอดแล้วครับ คนจบแล้วครับจบแล้ว คนรอดคนรอดแล้ว
โค้ดรอดแล้วแต่คุณต้องไม่รอดวันนี้
ทำไมครับ
คุณต้องเป็นเนื้อให้นายกเทบดีของผม
ทำไมต้องเป็นผม
คุณยอมซะเถอะคุณโฟกไปเป็นเนื้อให้นายกผมเลย
ไม่ยอมไม่ยอม อุ๊ย ลูกอย่าเกาลูกอย่าเกา
เฮ้ยสโมกสโมกโอ้โหเกือบ
ไม่มีหมอนแล้ว เวรละเวรละ
เกือบดีนะที่ยิงทัน
ผมจะ กูสู้ด้วยเอาดิ
โอ้ยชิบหายแล้วอ้ากูลื่นกูลื่นช่วยกูด้วย
เอ้าเวรละ หรืออะไร
ลื่น
แป๊บนึงครับ
ลื่นลื่นน้ำแฟบใครก็ไม่รู้เนี่ย let's go ไปไปไป ถอย ถอยถอยไป Charger หลบมาเฮ้ย หลบไปหลบหลบไป
ช่วยผมด้วย
ไม่สนละ อะไรแป๊บนึงอ้าช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ช่วยผมด้วย
อ้า อ้า
เอ้าไอ้นั่นโดน
อ้า ได้ยังไปได้ยัง
ยังครับยัง
ชาร์จชาร์จระวัง
ทราบแล้ว
Let's go let's go
เปิดได้ไปแล้วไปได้แล้ว หันหัน
ตายไอ้ฮัน
สวยครับ
เฉยมีตัวอันตรายอยู่ข้างหน้าครับ
ได้ครับได้ได้ได้
ผมวิ่งถลายกำแพงไป อืมอืมอืม อืม อืม
อึ๊บ
เฮ้ย เฮ้ยรอดแล้ว เป็ดจัดการมันเลยเป็ด
รับทราบครับ
จัดการมันเลยเป็ด จัดการมันเลยเป็ด
รับทราบครับ
จัดการมันเลยเป็ด
รับทราบครับ
จัดการมันเลยนี่อะไรเนี่ย ไอ้นี่อะไรเนี่ยคุณ
ไหนครับแป๊บนึงนะ ไหน
กล่องพวกนี้กล่องอะไร
ไหนครับ อันไหนครับ
กล่องข้างล่างเนี่ย
อันนี้เหรอ
อืม
ไหนไหนคุณมาดูใกล้ๆหน่อยดิ
นี่เนี่ยกล่องเนี้ย
ไหนผมเนี่ยในคุณอันนี้กล่องนี้กันไหม
ใช่
<laughs> อุ๊ย
คุณ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหาย
นี่ไงทำตัวเองแท้ๆคุณทำอะไร
ดูความมอดไหม้ครับ
คุณทำไมถึงทำแบบนั้นนะ
<laughs> ผมจะแกล้งคุณไง
แล้วมันได้ผลไหม
ได้อยู่นิดนึง
หรือเราต้องเสียไปหมดเลยไอ้เป็ด อืม นัดหนึ่งหน่อยเถอะคุณเห็นเป้าหมายทางด้านซ้ายไหมเห็นแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นั่นแหละเขา
love for you เบะ
นั่นเป็นลูกชายกู เปิดคอนเสิร์ตเปิดคอนเสิร์ตพี่ตูนบอดี้สลัมมา
เย้
คุณโฟกมีคนกำลังเข้าไปใกล้ๆคุณ
ทราบแล้วครับ
ที่แปดสิบสามนาฬิกา
ผมมีนี่เอา
เฮ้ย Charger
แล้วเปิดพุไงวะเนี่ย
Charger
นี่เออ
อืม อืม ตายยังเนี่ย
เย่เย่เบเบแล้วไอ้โค้ดมึงไปยิงอะไรมันให้เจ็บตัวเนี่ย
เร็ว เฮ้ย
เอาเฮ้ย
โค้ชโดน ทำไมคุณไม่ดูแลเพื่อนคุณเลยคุณเป็ด
ผมดูแลดูแลดูแลเยอะไรล่ะผมดูแลอยู่
คุณไม่ดูแลคุณเพื่อนคุณว่าพิซซ่าเพื่อนเสียบเล่ไปพิซซ่าพี่
อืม เพสมาสมาเน
เฮ้ยคุณได้ยินเสียงอะไรใหญ่ๆไหม
อะไรเย่ครับ ผมคิดว่าได้ยินเสียงคนเป็นเมนนะ
นั่นไงมาแล้ว
โอ้โห
น้องแท้งตัวน่ารักน้องป้อม
ปึ๊บ กดเลย
เอ้ย เอ้ย แล้วรีบจัดการมันสิพวกคุณอะ
ผมยิงอยู่
เฮ้ย
เวยเนย
ชิบหายแล้วผมช่วยโคน
เออ ผมว่าคุณได้ช่วยเขาแน่เลยช่วยให้เขาไปสบาย
โอเค ใช่ ผมก็ช่วยประมาณนั้นแหละ ผมเห็นเป้าหมายอีกคนนึงละ
ผมเป็นดีเจตอนนี้
<laughs> นึกว่าจะไม่รู้เลยว่าใครยิงมา
<laughs>
โอ้ย Sprinter โอ้กำตามทัน
กระสุนผมหมด
ไอ้ Sprinter กำกูเลยตามทันเลยเห็นไหม
ชิบหายแล้วครับเริ่มมาแล้วครับคุณเตรียมตัวเตรียมตัวมาผมได้เลย
แทงมา แทงมา แทงมา
ทราบแล้วเห็นแล้วครับ
น้องตัวน้อยมา จัดการน้องตัวน้อยนั่นซะ โอ้ชิบหายแล้วน้องตัวน้อยปีนมาหาผม
คุณลงมา คุณลงมา
นั่นน้องทำหน้าตาได้ด้วยนะ
อันตราย
อย่างเฟี้ยวเลย
อุ้ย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 
ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยช่วยกูด้วยช่วยผมด้วย
อ้ากูโดนแล้วกูโดนจ็อกกี้กูโดนจ็อกกี้ชิบหายแล้วกูโดนจ็อกกี้อ้า
ช่วยผมด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกู
ผมไม่มียาพยาบาลแล้วผมฮิวให้โคแล้ว ผมไม่มียาพยาบาลแล้วผมฮิวให้โคแล้ว โคมา มาใกล้กันนี้เดี๋ยวผมไปชุบเดี๋ยวผมไปชุบแป๊บนึง คุณอยู่ไหนคุณอยู่ตรงไหน บอกที่ตำแหน่งของคุณมา
เอออยู่ อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ Hunter เอ้ย Hunter ดักมุม ปัดซบเอ้ย เร็วเร็วโคเร็ว
ไป โอ้โห
ไอเวนเอ้ย
Hunter เก็บสาม
แม่งยังมีแทงอีก ไอ้บ้าเอ้ยกูยังรอดได้ไง
มีเข็มไหม
เฉียบ มีเข็มอยู่กูไม่สนแม่งละ
วิ่งเลย
กูไม่สนแม่ง
วิ่งวิ่งเลยอย่าสนใจผม
ถอยไป ถอยไปกูไม่สนแม่งแล้วจะตายก็ตายช่างหัวพวกมึง
วิ่งเลย
เฮ้ย
เออ
นี่มันเป็ดนี่นะ ชุบเป็ดก่อน
ชุบไม่ใช่ชุบ
กูชุบเป็ดก่อน
ผมบอกให้คุณ พระเจ้าช่วยคุณทำอะไรเนี่ย พระเจ้า
เร็วเร็วเร็วฆ่ามันฆ่ามันให้หมดแล้วคุณพวก
เออ ไป
แป๊บนึง ถอยสิวะเฮ้ยกู
เร็วเข้าคุณ
กูโดนแล้วอยู่แล้ว
เหี้ยเกือบล็อกไปแล้ว
เกือบตายแล้วกู
โคตรลุ้นอ่ะ
โคตรลุ้นเลยนี่ ก็โอเคท่านผู้ชมนะครับสำหรับ Dark Carnival ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าว่าจะเป็นยังไงครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ Ciao.